สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องป้าท้ายบ้าน ชาแนลนะ วันนี้เราจะไปลอยกระทงกันที่สระนะคะพี่ รอหน่อยสิคะคู่หู
เออ ตะโก้ ลักกี้ จะมาลอยกระทงน้ำบ่
อืม
ลักกี้
ลอยลอยกระทง
ลอยลอยกระทงบุญจะส่งให้เราสุขใจ ป้านั่งลอยกระทงอยู่เนาะ
อืม
เขายังไม่ได้ตั้งกล้องตั้งอะไรเลย
เอ้ยเอ้ย
ไหนมันสะอยู่สาย
เดินดีๆนะระวังตกร่อง ตอนที่ป้าปล่อยปลาปล่อยตรงไหนอะ ลงไปตรงไหน
ป้าลงไปได้อยู่เดี๋ยวมานี่มานี่มาตรงนี้ ที่ลอยปลาลง โอ้ยคอยยันตกตอนคอยอยู่น้ำลุงแล้วคอย คอยเรามีกาเลยลอย
ที่ป้าไปตกตกตรงไหนที่ป้าไป ตรงไหน
หืม
ไม่ที่ป้าไปลอยที่ป้าไปปล่อยปลาป้าลอยไปตรงไหน
ลงไปนี่แล้วนี่ลงไปนี่แล้ว
ไหน มันจะเห็นบ่
ลงไปนี่แหละเดี๋ยวเดี๋ยว ตั้งกล้องก่อน อืม
โอ้ลงเห็นอยู่
อืม
เสือ เสือ
เขายังไม่มา ลีลา เกิดเขาจะตั้งกล้องตั้งอะไร
นี่ค่ะ เอฟ ซี
อืม
พระจันทร์มืดทึบเลย นี่เรามีแฟลชย่าเปิดแฟลชเป็นไหม
สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าอาชีกกอกนะคะ
อืม อืม นะ
วันนี้เราก็มาลอยกระทงกับคู่หู
ใช่นี่นะกระทง นี่นะทำเองนะคะสวยด้วย
อ่าไป
เอาไฟจุดเลย
จุดตรงนี้เลยใช่ไหม
อืม เราลอยกระทงรูปหัวใจเรานะ
สระเรานี่แหละ เนี่ยเนี่ย
เสือดาดา
เขายังไม่มาไม่เป็นไรเราลอยเลย
เงียบกิ๊บ อืมเราจะกลับไปนอนไง
เออ อ่ะ ตอนนี้เราก็จุดธูป
ติดแล้วติดหน่อยพี่ โอ้ยมากันพอดีอ่ะรอเขาก่อนไหม
เวลาลอยน้อยๆไว้ แล้วก็ถ่ายเขา เขาช้า อืมโอ้ยมันเทียนคอย เอาไป
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ใจเย็น ยังไม่ติดเลย
เอายังไม่ได้แล้วทำไมเจ้าไม่เอาออกอันนี้มา
มันทิ่มอะไรเราเอามันออกแล้ว
เอาลืมเอาอันเส้นผมใส่แล้ว
เล็บด้วยดิ
เล็บมันไม่ได้ตัด อ่ะเส้นผมลง พ่อแม่บอกว่าให้เอาเส้นผมใส่
เส้นผมเล็บด้วย อ่ะฮะ
เล็บไม่ได้เอา ป้าก็ลงตรงนี้เลย
สาธุสาธุแม่ธรณีแม่น้ำคงคา
เดี๋ยวลงมาตรงนี้
ทั้งแม่น้ำมาทุกสายสายมาลายรวมกัน ที่ลูกเจ้าเคยได้ใช้เคยได้อาบ ขอให้ ข้าพเจ้าวันนี้ข้าพเจ้าได้มาคามาคาไหว้แม่น้ำคงคา
ขอให้เป็นสาธุสาธุสาธุ
ก็ ค่อยค่อยเขียวมันตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดลงไปอ่ะ
อ้าวไล่ กินอาบบริการไม่ใช่ในคงคา มีลำ ใน
ก็กระเถิบลงกระเถิบลง
คือมันไหลไปแม่น้ำข้างล่างนี้ละอ้าวไป
สาธุ
ไป
อ้าวเทียนของหนูมันดับไม่ได้ไปแป๊บนะ
แล้วเจ้าค่อยเอาไว้ใช้เมื่อกี้นี่
มีไหม
แม่นบ่
มีไหม
ไม่มีนะบัดนี้นะอยู่ซ้ายกระเป๋าโอ้เด้งไง ไปแล้วค่อยอาลาดแล้วนะ
ไปคนเดียวลาบๆเลย
ค่อยอาลาดแล้วเด้ใส่ให้ใส่ใส่ใส่
เร็วๆหน่อยจ้า
ใส่
โอ้ย
ไปด้วยกันไหมนะ ไปด้วยกันไหม ใช่ไหมโอ
เอ้ย้
ย
ลอยตรงนี้แหละมันมันมันไม่มีคนชักดี
<laughs>
ถ้าเราไปลอยเมื่อกี้มันมีคนชัก
อ้าวมาเบ็ดเฮากับไฟเบิด ไปแล้วเทียนกันอังลองอังลองเลยพี่น้องไป
ไปแล้ว อ่ะเดี๋ยวให้
ขึ้นไปนะคะตอนเราลงมานี่ก็ลำบากมากนะ <laughs> ตอนขึ้นไปก็เราก็จะ <laughs> เราก็จะลำบากเหมือนกัน
ไปแล้วนะไปแล้ว
อ่าเพื่อนเพื่อนรอกันแล้วเหรอ
เร็วเร็ว
แล้ว
อ่าขอไฟเช็คหน่อยเพื่อนเพื่อน
มา
อ่ะลงไปกับดาด้าเลย ไปแล้วเอาลองเอาลองแล้ว
อืมคู่กันด้วยนะนั่นน่ะ
เอา คู่เดียวกันด้วยนะ
<laughs> มันลอยคนละทีนะย่าไปก่อนนะน่ะเห็นไหม
หนู เออ
นั่นไง
ไปเจ้ากับดาด้าจะไปพร้อมกันไหมน่ะไปเอาไป
อืม อืม ลงไปทางนั้นลงดีๆนะเพื่อน
มามามา ลงดีๆทำไมมันอยากเข้ามาไปเรื่อยๆ
อืม
มันต้อง มันต้องไปลอยฝั่งปูน
โอ้ยไปลอย
อุ้ย
อืม
มันไม่มีที่ลอยฝั่งนู้น
มองไปก็เห็นอะไรนะมองไปก็เห็น
อ่าลอยไปลอยแล้วแต่เจ้าเจ้าอยากไปลอยฝั่งนู้น
ไฟของบุญเหลือบุญรอดนะเอฟซี
อืมตรงไหนก็ได้อาจจะส่องเขาหน่อย
ก็ได้
นี่ค่ะ เอฟ ซี ไป เดี๋ยวเรามาจุดเทียน
อืมไป
ก่อนนะ
อืม นะ
มาจุดด้วยไฟแช็กด้วย
มาไฟเช็คเอาไป
อ่า
ได้
กระทงอะไรอันนี้
ไม่เอา
เป็นไง
แบบกระดงต้มยำไม่ยา
กระทงต้มยำบ่
กระทงต้มยำมีทั้งข่าตะไคร้ใบมะกรูดเนี่ยนี่
พริกเหรอ
อ๋อเอาใต้เทียน
เดี๋ยวใต้ธูปก่อน
มันไม่ติดเด้
มันไม่ติดถ้าไม่ใต้เทียนนะ
ต้องเทียนก่อน
เหรอ
ต้องเทียนก่อนแล้วเอาเทียนมาจุดธูป
เออมันไม่ติดโอ้ เดี๋ยวก็
นี่อย่างนี้
เดี๋ยวก็ไฟแช็กร้อนแล้วก็ไม่ได้ใต้เลย
อืม
มันก็ใต้เทียนก่อนก็ใต้เทียนนะ เอฟ ซี นะ เอ้ยมันร้อนจริงๆด้วย
ก็เอาเทียนนี้จุดนะอย่าไปเช็ค
ก็บอกว่าเอาเทียนมันร้อนไฟแช็กอ่ะ
โอ้โหนี่ก็ลอยกระทง
เราจะใช้ความพยายาม
หาคู่
อ่ากระทงหาคู่ไป
ไป ไป
ป้าไปเลย
เนื่องจากคู่หูของเรา
เออก็
อืม
เขาไปลอยกับสามี
มีคู่
อ่าใช่
มา เอฟ ซี มาอธิษฐานด้วยกัน
เสือก็มาลอยกับสวนี่แหละไป
เสือก็เลยต้องมาลอยกับสว
อืม
อืมอ่าสว
ทำดีๆนะอย่าลื่นไปนะ
อย่าตกน้ำนะ
อืม
ก็ให้อธิษฐานก่อนเนาะ
เอา
อธิษฐาน
อาฝาก
ใช่
ก่อนสิ
ถือกล้องให้หน่อย
มา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ค่อยก็ต้องเอาลงไปมันถึงจะเห็นนะ
โอเค ดาด้ามา
นี่ไป
ระวังลื่นนะจ๊ะ
ไปทางไหนมาทางนี้สิ
นี่เขาโรยทางนี้จะมาทางนี้ซีได้ไง
เขาจะมาทางนี้
อ่าไปเลยไป
ไม่
อ่ะแล้วแต่แล้วแต่ไปไปไป
ทางไหนก็ได้แล้วแต่
เพราะว่าค่อยกลัวทางนั้นน่ะ
ทางไหนก็เหมือนกัน
ไปเอากล้องก็เอาลงไปน้ำ
อ้าวมันทำไมมาริมเงี้ยย่า
เอาไปมาทางนี้
เอาเอา
ค่อยว่าแล้วอย่าลงผิดทาง
ดินมันคืออ่ะ
เออมันผิดนั่นแหละค่อย
นั่นแหละ ทำอะไร
ยาขอไฟเช็คใหม่เทียนค่อยดับ
เอาย่า
เทียนเขาก็ดับด้วย
อืม
อ้าวไม่ดับทำไมเราดับด้วยกันล่ะเนี่ย
เฮ้ย ไม่รู้เหมือนกัน
อืม
เอออ่ะ
เฮ้ยเป็นไปได้ยังไงคุณผู้ชมเทียนดับด้วยกัน
อืมไฟมัน
ก็จะไปทางโน้นนะไอซีแต่ว่ามัน
เอ๊ะ
อ่าได้แล้วได้แล้วของค่อยติดแล้ว
ย่ารับหน่อย
มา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 
มือไม่มีอ
เอามาให้ให้ป้าดาให้ป้าดา
เดี๋ยวค่อยใต้ก่อนเดี๋ยวค่อยใต้ก่อน
อ่าไม่ได้มาเอา
แต่ว่าอย่าไปอย่าไปกันยังไรนั่นแหละค่อย
ค่อยอธิษฐานเหมือนน้ำมนต์เลยนะ
อืม
เกือบตกลง
ค่อย ค่อยเนี่ยไม่อยากได้อะไรแล้ว
ว่ามันอ่อนบ่
มันอ่อนไปนะแล้วลุงไปปล่อยปลาแล้วค่อยลงไปนำนะ
อืม
ค่อยไม่อยากได้แฟนค่อยไม่อยากได้สมบัติค่อยไม่อยากได้อะไรแล้วตอนนี้ค่อยแบบหมดภาระทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว
อืม อืม
เจ้าอยากได้อะไรไม่อยากได้อะไรเลยใช่ไหม
อืม
ให้ป้าแตนได้รางวัลที่หนึ่ง
เออถูก
โอ้ยสาธุ ให้ป้าแตนได้รางวัลที่หนึ่งเด้อมัน
ใช่
ของค่อยตอนนี้ค่อยตัดกิเลสได้หมดทุกอย่างแล้วไง
น้องน้ำมนต์พูด อ่า
เออ
มาอธิอธิษฐานด้วยกันนะคะเอฟ
ให้ป้าแตนได้หมดทุกบทโศก
ซี
<laughs> ไม่มีมือกดถ่ายนะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาไปเข้าข่าย
อืมไป
กวักให้หน่อยแล้วป้าดากวักให้มันไปกลางน้ำมันนะ
ดึงดึงไปไกลๆล่องลอยไป
อ่ากระทงกระทงอะไรนะต้มยำป้าดา
ไปแล้ว ไปแล้ววันนี้ไม่ค่อยมีดวงจันทร์นะคุณผู้ชมนะทั้งๆที่
มืดเลยมืดฟ้ามืดฝนเลยไม่รู้อะไรทำไมมืดจังเลยเนี่ย
เป็นวันลอยกระทงแต่ว่ามืดมากเลยนะ โอ้ทำไมค่อยไปไกลจังน่ะ
อืม
ย่าดูของค่อยไปไกลมากเลย
ไปเอา อ้าวอันนี้ก็จะมาลอยกับแม่
อ้าวจำปา
ดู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  ดูดูจะมาลอยกับแม่ไปแล้ว
นู่นคุณผู้ชมดูกระทงของเสือลอยไปถึงนู่นแล้ว
อันนี้ก็อยากมาลอยนู่นนู่นฝั่งนู้นก็อยากมาลอย ทำอะไร
เรียบร้
<laughs>
อยนู่นกระทงค่อยลอยไปถึงนู่นแล้วคุณผู้ชม
ส่งป้าดาหน่อย ป้าดากวัก
ค่ะเอฟ ซี
ป้าดากวักให้มันไปกลางๆให้หน่อย
กระทงนี้นะคะ
กวักถึงไหม
ลอยพร้อมกับ เอฟ ซี ทั่วโลกนะคะแม่ดาทำ
อืม
อืม
อ่ะมาลุ้นกันนะคะ เอฟ ซี
อืมลุ้น
ลุ้น
ไปเลยนะลูก
กวักสองสองนี่ไปหน่อย
กวักไปด้วยกันเลยเออไป
ไปเลยลูกไปเลยโอ้โห
ไปไปหาเสือไปหาเสือบอกงี้บอกเขาด้วย
ไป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 หาเสือ
กวักไป
อืม
เลย
หน่อยเออ
เออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละไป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 
ไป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  ไม่มา ไป
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
ไปเลยลูกไปเลย
อืม อืม
โอ้โห เอฟ ซี
อืม
กระทงของเรานี่ไม่เอียงเลยนะ
คลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่าน
นะ
ไม่เอียงซ้ายไม่
ที่รับชมนะ
นะ
เอียงขวาไปเลย
ครับ
นี่นะไปแล้วนะคะกระทง
เสียดายเนาะไม่